สำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการหาค่าประมาณนะคะโดยใช้ทฤษฎีบททวินามนะคะคราวนี้ทฤษฎีบททวินามมันเอามาใช้ยังไงนะคะ อ่ะเราทบทวนกันนิดนึงไอ้ตัวนี้คืออะไรใช้อย่างไรก็คือนี่ไง x บวก y ทั้งหมดยกกำลัง n ใช่ไหมคะ ก็ n เลือกศูนย์ x กำลัง n ลบ r อ่าไม่ใช่ x กำลัง n อ่า x กำลัง n แล้วก็อะไรบวก n เลือกหนึ่งใช่ไหม x กำลัง n ลบหนึ่งแล้วก็ y เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจำได้ไหม แล้วก็อะไรคะ n เลือกสองใช่ปะ x กำลัง n ลบสองใช่ปะแล้วก็ y ยกกำลังอะไรยกกำลังสอง ก็คือ n ลดลงแต่ค่า y จะเพิ่มขึ้นนะเอามาใช้อย่างไรก็คืออ่ะสมมุติว่าตัวอย่างในการหา อันนี้ในหน้าสี่สิบเอ็ดนะคะเรียนดูตามเลยนะ ตัวอย่างที่สี่สิบเอ็ดเขาบอกว่าให้หาเก้าสิบเก้ายกกำลังสามจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำเราก็อะไร เก้าสิบเก้าคูณกันกี่ครั้ง สามครั้งแล้วก็ตั้งคูณ ถูกไหมเลขอาจจะเยอะหน่อยเวลาคูณอาจจะเกิดการผิดพลาดเพราะนั้นทฤษฎีบททวินามมันช่วยยังไงก็คือให้นักเรียนเอา ตัวนี้ค่ะเก้าสิบเก้าให้นักเรียนกระจายออกมาให้อยู่ในรูปของ การบวกลบกันแล้วได้เก้าสิบเก้าเพราะฉะนั้นเราก็เอาในเรื่องของตัวเลข หนึ่งร้อยเนี่ยมาช่วยเพราะหนึ่งร้อยลบหนึ่งเราได้เก้าสิบเก้าถูกปะเราก็ยกกำลังสาม ก็จะเป็น x กับ y x คือหนึ่งร้อย y คือหนึ่ง ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น n คือสามใช่ปะ สามเลือกศูนย์ก็ได้อะไรทำคล่องยังสามเลือกศูนย์ก็ได้หนึ่งอยู่แล้วใช่ปะแล้วก็ x ก็คือหนึ่งร้อยใช่ปะหนึ่งร้อยยกกำลัง n ก็คือยกกำลังสาม นะคะแล้วก็บวกใช่ไหมสามเลือกหนึ่งใช่ไหมหนึ่งร้อยกำลังอะไรกำลังสามก็จะเหลือกำลังสองถูกไหม แล้วก็ลบหนึ่งโผล่ขึ้นมาละ ใช่ไหมต่อไปก็สามเลือกสองใช่ไหมคะแล้วก็หนึ่งร้อยจากกำลังสองก็จะเหลือกำลังหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ลบหนึ่งยกกำลังสองและตัวสุดท้ายคือสาม สาม หนึ่งร้อยหายไปก็จะเหลือลบหนึ่งกำลังสามนั่นเอง ใช่ป่ะแล้วเราก็หาค่าประมาณตัวนี้ได้หนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยกำลังสามก็คือศูนย์กี่ตัว หกตัวถูกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามเลือกหนึ่งได้สามถูกไหมคะแล้วหนึ่งร้อยยกกำลังสองแต่มีลบหนึ่งตรงนี้เพราะฉะนั้นเครื่องหมายตรงนี้จะเป็นอะไร ก็จะกลายเป็นลบแทนใช่ปะตรงนี้เป็นลบ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสามแล้วก็เติมศูนย์อีกสี่ตัว ใช่ปะ แล้วก็ต่อไปตัวนี้เป็นลบใช่ปะตัวนี้ลบหนึ่งกำลังสองก็ยังเป็นกำลังคู่เป็นบวกสามเลือกสองได้อะไรสามเลือกสองก็จะเท่ากับสามเลือกหนึ่งก็ได้สามเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็สามคูณร้อยก็ได้สามร้อยเนาะแล้วตัวสุดท้ายก็เป็นอะไรลบหนึ่ง ใช่ปะลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่งนักเรียนก็รวมเลขบวกลบให้เสร็จนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือได้เก้าเจ็ดศูนย์สองเก้าเก้า โอเคไหม ในส่วนตัวอย่างสี่สิบสองจริงแล้วก็ทำให้แล้วนะเขาก็กระจายให้เรียนดูแล้วว่าไอตัวถ้ามันเป็นทศนิยมบ้างสิ่งที่เราจะมาช่วยในการกระจายให้เป็น x บวก y หมดกำลัง n ก็คืออะไร ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด ก็คือหนึ่งลบด้วยอะไรคะ ตามหนังสือเลยเนาะครูเกริ่นนิดเดียวแล้วกันลบกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ตามสิ่งที่ในหนังสือเขาเขียนให้เลยนะอันเดียวกันไม่ทำให้ดูนะดูตามหนังสือเรามาดูที่ใบงานที่สิบสองนะคะต่อกันที่ใบงานที่สิบสองเลย นะคะนักเรียนก็ต้องลองทำเองก่อนนะแล้วนักเรียนค่อยดูคลิปเฉลยนะคะ อ่ะเขาให้หาค่าประมาณให้หาค่าของตัวนี้เลยเก้าเก้าเก้ากำลังสามดังนั้นไอ้เก้าเก้าเก้าเนี่ยกำลังสามเราก็ใช้ในเรื่องของ หนึ่งพันใช่ปะคิดคิดทันนะลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสาม เห็นปะแล้วก็นี่เหมือนตัวนี้เป็น x ในส่วนของ y คือลบหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากระจายได้ x ตัวนี้ก็คือ มันต้องเป็นสามเลือกศูนย์ใช่ไหมคุณไม่เขียนแล้วนะมันจะกลายเป็น หนึ่งพัน ยกกำลังอะไรกำลังสามใช่ไหมคะ แล้วก็สามเลือกหนึ่งเพราะนั้น หนึ่งพัน จะเหลือกำลังสอง และมีลบหนึ่งเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็สาม สอง หนึ่งพัน กำลังหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองและสุดท้าย สาม สามเหลือหนึ่งนั่นเอง หนึ่งพัน หายไปแล้วแล้วก็ลบหนึ่งกำลังสาม เพราะฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ยกำลังสามว่าศูนย์กี่ตัวก็ใส่ไป อันนี้สี่ตัวใช่ไหมยกกำลังสามก็สิบสองตัว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เห็นปะสามเลือกหนึ่งคือสามถูกไหมคะ ใส่เป็นคอมมาจะได้ ดูชัดอ่ะ สามเลือกหนึ่งคือสามนะสามเลือกหนึ่งคือสามแล้วก็คูณกับตัวพันกำลังสองแต่เครื่องหมายตรงนี้เป็นลบถูกไหม พอลบหนึ่งกำลังหนึ่งอ่ะเครื่องหมายเป็นลบดังนั้นมันก็จะได้สามแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สามกำลังสองเป็นหกตัว อ่าเป็นแบบนี้นะคะศูนย์หกตัว โอเคนะต่อไปสามเลือกสองลบหนึ่งกำลังสองเป็นบวกเครื่องหมายจะสลับจำได้อยู่นะสามเลือกสองเป็นสามเหมือนกันแล้วก็สามแล้วก็ศูนย์สามตัว นะคะสุดท้ายได้ลบหนึ่งแล้วเรียนก็กดเครื่องคิดเลข ให้กดเครื่องคิดเลขออกมาด้วยนะทำต่อเองนะคะครูกระจายให้เท่านี้นะเพราะฉะนั้นข้อที่สองต่อมาก็จะเป็นอะไร สองบวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ถูกไหมเป็นกำลังห้า เนาะมันก็จะเป็นห้าเลขศูนย์ถูกปะไอ้เลขศูนย์ห้าเลขศูนย์เป็นหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็สองกำลังอะไรกำลังห้า ถูกไหมแล้วก็บวกห้าเลขหนึ่ง สองกำลังสี่ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห หนึ่ง ทันไหมคะ กระจายตามสูตรเลย ก็ห้าเลือกสอง สองกำลังสี่ก็เหลือสองกำลัง สามตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง กำลังสอง นะคะ แล้วก็ บวกห้าสาม สองกำลังสองใช่ปะแล้วก็ศูนย์จุดนะคะ ศูนย์ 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 หนึ่งใช่ปะแล้วก็กำลังสาม บวกห้าสี่ นะสองกำลังสองเมื่อกี้ก็เจอสองกำลังหนึ่งแล้วก็ศูนย์จุด สาม หนึ่งสองสามนะแล้วก็เป็น เอากำลังสี่ นะคะแล้วตัวสุดท้ายห้าเลขห้าเป็นหนึ่งเลขสองตรงนี้จะหายไปแล้วก็ตัวนี้เลย กำลังห้า ไปคิดเลขเอง นะคะหรือถ้าคิดเลขเองก็อย่าลืมคูณกันให้เสร็จอย่างห้าเลขหนึ่งเป็นห้าอย่างเงี้ยสองกำลังสี่เป็นสิบหก สิบหกคูณห้าแล้วคูณตัวนี้ แต่ละก้อนทำให้เสร็จก่อนแล้วก็กดบวกนะคะกดมาบวกกันนะก็เป็นคำตอบนะคราวนี้ข้อที่สามครูก็จะทำข้อที่สามให้ดูก็คือนักเรียนก็ทำ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เนี่ย ทั้งหมดกำลังสี่เนี่ยเราก็จะใช้อะไร หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ทั้งหมดกำลังสี่จะมาจากสองลบเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดศูนย์สาม ทั้งหมดกำลังสี่ ถูกไหม อ่ะ เราแล้วนักเรียนจะสังเกตว่าเขาต้องการทศนิยมหกตำแหน่งเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องทำทุกพจน์ให้เรียนพิจารณาว่าเรียนจะกระจายถึงพจน์ที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นไอ้กำลังสี่เนี่ยถ้า n เป็นเลขสี่เพราะฉะนั้นจำนวนพจน์มันจะมีห้าพจน์เราก็ลองคำนวณคร่าวๆว่าเราจะ กระจายถึงพจน์ที่เท่าไหร่ถึงจะได้การประมาณทศนิยมหกตำแหน่งนะคะให้ให้พจน์นั้นนะมันได้จากทศนิยมประมาณเจ็ดหรือแปดตำแหน่งให้ชัวร์ก็คือแปดตำแหน่งจะได้ปัดให้ถูกหลักเนาะเพราะฉะนั้น อ่ะต่อเลยนะมันก็จะเป็น อ่าสี่ได้ศูนย์ใช่ปะได้หนึ่งอยู่แล้วเพราะนั้นก็เป็นสองกำลังสี่ก่อนสองกำลัง n เครื่องหมายใส่เป็นลบเลยก็ได้ใช่ปะเพราะเครื่องหมายมันจะสลับกันใช่ไหมคะเพราะตัวหลังมันเป็นลบ แล้วก็สี่เลือกหนึ่ง สองก็เหลือกำลังสามแล้วตัวนี้จะได้ไม่ต้องมีเครื่องหมายมามายุ่งเราดึงเครื่องหมายเรามาแล้ว นะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นบวกเครื่องหมายสลับสี่สอง สองกำลังสามจะเหลือสองกำลังสองตัวนี้จะ ยกกำลังอะไรขึ้นมาแทนกำลังสองเพราะนั้นเรียนวิเคราะห์ดูกำลังสอง จุดศูนย์สองกำลังสองกลายเป็นสี่ตำแหน่งมันยังไม่ถึงหกเห็นปะก็ต้องกระจายต่อ จริงๆอันนี้อาจจะต้องกระจายหมดด้วยซ้ำนะคะแล้วก็สองกำลังสองเป็น เหลือสองกำลังหนึ่งแล้วแล้วก็ศูนย์จุดศูนย์สามจากกำลังสองตัวนี้จะกลายเป็นกำลังสาม เพราะกำลังสามตรงนี้มันได้กี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งกำลังสามกลายเป็นหกตำแหน่งเพราะนั้นไม่เพียงพอและสุดท้ายในข้อนี้ยังไงก็ต้องกระจายให้ถึง พจน์สุดท้ายอยู่ดีนะคะก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม กำลัง สี่ เนาะเพราะตัวนี้มันอยู่ที่ อ่าหกตำแหน่งแต่เขาต้องการหกตำแหน่งเราต้องดูตำแหน่งที่เจ็ดในการปัดนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องกระจายให้จบ กำลังสี่มันไม่ยากเนาะอ่ามันเลขยังน้อยอยู่อ่ะเรียนคิดเองนะนักเรียนก็ประมาณสุดท้ายพอเราคิดเลขได้แล้วแล้วเราก็ใส่เครื่องหมายประมาณนะคะพอเลขได้เท่าไหร่ต้องใส่ประมาณไปนะ ต่อมาต่อมาในข้อที่สี่นะคะในข้อที่สี่ ก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์สอง นะ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สอง เนาะอ่าศูนย์สองตัวนะงูพิมพ์ถูกไหมอ่าต้องการหกตำแหน่งเช่นกันเหมือนเมื่อกี้เพราะนั้นก็ลองดูว่าต้องกระจายจะเป็นไหมต้องกระจายถึงพจน์สุดท้ายนะ เพราะนั้นมันก็จะมาจากหนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง กำลังห้า อ่าเพราะนั้นตัวแรกคือหนึ่งกำลังห้าอยู่แล้วห้าเลขศูนย์คุณไม่ได้ใส่แล้วนะแล้วก็บวก ใช่ป่ะห้าเลขหนึ่ง หนึ่งกำลังสี่ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ใช่ไหมคะแล้วก็บวก ห้า สอง หนึ่งกำลังสามแล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ยกกำลังสอง บวกห้า สามนะคะหนึ่งกำลังสองแล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง กำลังสามอ่ะ เราบวกมาถึงตรงนี้ตรงนี้สามตำแหน่งกำลังสองกลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็นหกตำแหน่งฟังทันไหม ตัวนี้สามตำแหน่งกำลังสามกลายเป็นเก้าตำแหน่งดังนั้นถามว่าจริงๆแล้วเราหยุดแค่นี้ก็ได้เพราะตรงนี้ดูแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะประมาณทศนิยมตรงนี้ได้ เราก็หยุดที่พจน์นี้ไม่ต้องไปถึงห้าเลือกสี่ห้าเลือกห้าโอเคป่ะเราก็จะทุ่นเวลาในการคิด นะคะเพราะนั้นอ่ะเราก็ได้ออกมาเลยหนึ่งกำลังห้าได้หนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะตัวนี้ห้าได้หนึ่งได้ห้าแล้วก็คูณกับจุดศูนย์ศูนย์สองก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ห้าได้สองเป็นสิบนะคะสิบคูณหนึ่งแล้วก็คูณตัวนี้ยกกำลังก่อนนะ จุดศูนย์ศูนย์สองเนี่ยยกกำลังก่อนยกกำลังสองออกมาก่อนนะคะแล้วค่อยคูณสิบข้างหน้า นะซึ่งมันจะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ตัวแล้วก็สี่ นะคะ ต่อไป นะต่อไปห้าเลขสามนะที่เราหยุดที่ตรงนี้ใช่ป่ะห้าเลขสามเป็นสิบเหมือนกัน ห้าเลขสามเป็นสิบแล้วก็คูณตัวนี้ยกกำลังสาม ก็จะเป็น ทั้งหมดกี่ตำแหน่งจะเป็นเก้าตำแหน่งแล้วก็มีเลขแปดอยู่สองกำลังสามเป็นแปด นะแล้วก็มาคูณกับสิบมันก็ได้เป็นศูนย์จุดนะคะ ศูนย์เอ่อทั้งหมดนะเจ็ดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็ เลขแปดตัวนี้นะคะ อ่ะ ก็จะเห็นว่า มีแปดตำแหน่งเลยในตรงนี้นักเรียนก็บวกกันบวกกันให้เสร็จก่อนเราค่อยปัดอย่าเพิ่งมาปัดตรงนี้นะการประมาณทศนิยมตรงนี้ก็คือหมายความว่าผลลัพธ์ที่ได้ทั้งหมดก่อนมันได้เท่าไหร่ใช่ป่ะจริงๆแล้วไปได้อีกเราก็บวกกันแค่นี้แหละแล้วเราก็ปัดตามตำแหน่งเพราะฉะนั้น ปัดออกมานะคะได้เท่าไหร่ อ่ะถ้าเราบวกมันก็จะได้นี้ก่อน อ่ะเป็นประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ใช่ปะบวกกันตามทศนิยมเลย ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ใช่ไหมคะ แล้วก็ อันนี้ถึงตำแหน่งที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์อีกสองตัว แล้วก็แปด เขาต้องการหกตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราดูตำแหน่งที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ซึ่งเป็นศูนย์ก็ตัดทิ้งอยู่แล้ว เพราะนั้นก็ตอบถึงเลขสี่ตัวนี้นะ เพราะนั้นคำตอบสุดท้ายก็คือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ โอเคปะ อันนี้บวกตามครูทันไปเนี่ยจริงไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขก็ได้ดูตำแหน่งเอานะคะ ต่อมาข้อที่ห้านี่ครูกระจายให้ดูเฉยๆนะว่าควรจะกระจายถึงตำแหน่งไหนนะคะ แล้วเราก็ ไปปัดเอาเอง เพราะฉะนั้น หนึ่งบวกศูนย์จุด เออไม่ใช่หนึ่งบวกสี่ต้องเป็นหนึ่งอะไร หนึ่งลบใช่ไหม ศูนย์จุดนะคะ อ่า ศูนย์ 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 หนึ่ง ถูกปะ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ใช่ไหม อ่า เกิดศูนย์เกิน ต้องออกไปตัวหนึ่ง อ่า เหมือนเป็นสิบกำลังลบหนึ่ง อ่า ลบสาม ถูกไหม หนึ่งลบศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า อ่า เขียนใหม่อีกที หนึ่งลบศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมคะ ถึงจะได้ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า นะ กำลังสี่ หกตำแหน่ง อันนี้น่าจะต้องกระจายหมดหรือเปล่า เราลองดู หนึ่งกำลังสี่ ใช่ป่ะ อันนี้มันตรงกลางเป็นลบ เราไล่เลย ตัวนี้เป็นลบ ก็จะเหลือสี่เลือกหนึ่ง ใช่ป่ะ หนึ่งกำลังสาม แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง บวกสี่เลือกสอง ใช่ไหม หนึ่งกำลังสามหรือหนึ่งกำลังสอง จริงๆหนึ่งกำลังมันไม่เขียนก็ได้นะ ถ้าเรา ถ้าเราไล่ถูกนะคะ แต่บางคนอาจจะยังไล่ไม่ถูก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้กำลังสองแทน ตัวนี้สามตำแหน่งกำลังสองกลายเป็นหกตำแหน่ง ซึ่งไม่เพียงพอกับตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็กระจายต่อก็เป็นสี่เลือกสาม นะคะ แล้วก็หนึ่งกำลังหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กำลังสาม อ่ากำลังสาม มันก็จะกลายเป็น ตัวนี้น่าจะกลายเป็นกี่ตำแหน่ง มันจะกลายเป็นเก้าตำแหน่ง ถูกไหม กำลังสาม สามตำแหน่งกำลังสามก็จะกลายเป็นเก้าตำแหน่ง นะคะ ก็น่าจะเพียงพอนะ ในพจน์ที่สี่นะ เราก็ไม่ต้องกระจายต่อ เพราะตรงนี้มันได้เก้าตำแหน่งแล้วนะคะ เราก็หยุดที่ตรงนี้ เพราะหน้าที่เรียนคือหาค่าออกมา แล้วก็ประมาณตอนสุดท้าย โอเคไหมอ่ะ อันนี้คือการหาค่าประมาณนะคะ อ่ะ มาข้อสุดท้ายนะคะ ของหน้านี้ ก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ กำลัง สิบสอง เลขค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นถ้าเรากระจายทั้งหมดเราหาค่าเราก็จะเสียเวลาใช่ปะ เราต้องการแค่หกตำแหน่ง เราก็ดูว่าพจน์ไหนถึงจะพอ ก็จะกระจายเป็น หนึ่งบวก ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง อ่ะยกกำลังสิบสอง นะคะ เราคงไม่มานั่งคูณกันสิบสองตัวถูกไหมเพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็ช่วยในการคิดเลขเหมือนกันเวลาเขาให้ตัวเลขยกกำลังเยอะๆแล้วก็เอาตัวนี้ไปช่วยในการทำข้อสอบเนาะ อ่ะ สิบสองเลือกศูนย์ไม่ต้องเขียนนะแล้วก็หนึ่งกำลังสิบสองอยู่แล้ว แล้วก็บวกอะไรสิบสองเลือกหนึ่งใช่ปะหนึ่งกำลังสิบเอ็ด อ่ะเขียนไปเดี๋ยวเผื่อไล่ไม่ถูกแล้วก็ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สิบสองเลือกสองใช่ไหมคะหนึ่งกำลังสิบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งยกกำลังสองตัวนี้กลายเป็นสี่ตำแหน่งนะไปต่อ แล้วก็สิบสอง สาม นะคะหนึ่งกำลังเก้า นะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งกำลังเพิ่มขึ้นเป็นสาม สองตำแหน่งกำลังสามเป็นหกตำแหน่งเพราะนั้นยังไปต่อ สิบสองเลือกสี่ หนึ่งกำลังแปด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งทั้งหมดกำลังสี่ สองตำแหน่งคูณยกกำลังสี่กลายเป็นแปดตำแหน่งดังนั้นก็น่าจะหยุดที่ตรงนี้นะคะ อ่ะเป็นพจน์ที่อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าจุดที่พจน์ที่ห้าไม่ต้องกระจายต่อ โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันได้แปดตำแหน่งแล้วมันก็เพียงพอเพราะเราดูที่ตำแหน่งที่เจ็ดแต่ถ้าเราอยู่ที่ตรงนี้มันจะกลายเป็นหกตำแหน่งนะคะเพราะมันก็จะไม่ปัดไม่ถูกหลัก จะปัดไม่ได้อ่าเราต้องดูตำแหน่งที่เจ็ด คิดเลขเองนะคะแล้วก็ประมาณมานะคะว่าได้ค่าประมาณเท่าไหร่อันนี้ก็คือในหัวข้อเรื่องของการประมาณหาค่าประมาณโดยใช้ทฤษฎีบททวินามดังนั้นให้นักเรียนทำตรงนี้ในใบงานที่สิบสองให้เรียบร้อยและส่งงานนะคะภายในวันอังคารที่สิบเก้านะคะในวันรุ่งขึ้นนะเพราะว่า อันนี้งานงานของเรานะคะวันนี้เราเรียนวันจันทร์เนาะเพราะฉะนั้นเราส่ง วันพรุ่งนี้ภายในก่อนเที่ยงทางช่องทางเดิมนะคะไลน์ส่วนตัวโอเคนะคะ